สวัสดีค่ะ พบกับ OAR Report นับเป็นครั้งแรกนะคะ ในรูปแบบรายงานผลการดำเนินงานของสำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นไตรมาสแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยจะขอรายงานสรุปผลตามยุทธศาสตร์อย่างเป็นรูปธรรม และสอดรับกับสถานการณ์ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนี้ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ทรัพยากรสารสนเทศที่มีคุณภาพดีและได้มาตรฐาน กิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม จัดนิทรรศการออนไลน์เฉลิมพระเกียรติ พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และนิทรรศการคำสอนสมเด็จย่า พร้อมกับแนะนำฐานข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ นิทรรศการมุมอินเดียศึกษา กิจกรรมด้านพุทธศาสนา และการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี แนะนำหนังสือและภาพยนตร์ใหม่ประจำสัปดาห์ และการประกาศรายชื่อผู้ใช้บริการดีเด่น ยุทธศาสตร์ที่สอง สร้างบรรยากาศการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ทันสมัย โดยสำนักวิทยาบริการได้ดำเนินการสนับสนุน ตอบสนอง แนวทางการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยดังนี้ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เข้าศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระบบนับจำนวนผู้ใช้บริการ และระบบคืนหนังสืออัตโนมัติ มีการจัดพื้นที่สำหรับนั่งอ่าน ให้กับผู้ใช้บริการ ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามมาตรฐานด้านสาธารณสุข จัดพื้นที่บริเวณรอบสำนักวิทยาบริการ เพื่อเป็นพื้นที่พักผ่อน ตกแต่งสถานที่เพื่อแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ จัดตั้ง UBU Maker Space ตู้สุ่มส่งความสุข สีสันวันคริสต์มาสเทศกาลปีใหม่ ปรับปรุงทางเข้าออกอาคารสารสนเทศ ยุทธศาสตร์ที่สาม สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยตนเอง ร่วมกับงานสื่อสารองค์กร รายการ UBU to You เพื่อเผยแพร่ข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ ภารกิจ กิจกรรมต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัย ฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษา ปรับปรุงพื้นที่ให้บริการ บันทึกและถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร สนับสนุนห้องจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ยกระดับคุณภาพการรู้สารสนเทศ ผลิตสื่อดิจิทัล และนวัตกรรมการเรียนรู้ ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอีสานใต้ และอนุภาคลุ่มน้ำโขง บริการข้อมูลท้องถิ่น ร่วมสืบสาน และอนุรักษ์วัฒนธรรม ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคาร และสุดท้ายยุทธศาสตร์ที่ ห้า การบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ประชุมคณะกรรมการประจำสำนักวิทยาบริการ รับการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับสำนัก Thailand Quality Award ที คิว เอ จัดกิจกรรม วันพุธหยุดสร้างขยะ กิจกรรมรักโลก เนื่องในวันโอโซนโลก วันปลอดรถโลก จัดนิทรรศการออนไลน์ เรื่องความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ วันวิทยาศาสตร์โลกเพื่อสันติภาพและการพัฒนา โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การทำแผนกลยุทธ์สำนักวิทยาบริการระยะเวลา ห้า ปี การประเมินความพึงพอใจและไม่พึงพอใจ กิจกรรมออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพให้แก่บุคลากร บุคลากรดีเด่น อีกทั้งยังเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาทั้งจากภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักวิทยาบริการมุ่งมั่นตอบสนองภารกิจตามเกณฑ์คุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยอย่างยั่งยืน